สวัสดีค่ะ พบกับลูกค้าตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 27 มีนาคม 2560 นะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยวันนี้ต้องบอกว่าน่าจะเผชิญกับความผันผวนค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่าประเด็นจากปัจจัยภายนอกเนี่ยคือเข้ามาค่อนข้างที่จะกดดันนะคะ หลังจากที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวการดำเนินนโยบายเกี่ยวกับ Healthcare ของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ก็ค่อนข้างจะติดขัดนิดนึงนะคะสำหรับร่างกฎหมายถูกถอนออกมานะคะ ไม่ได้เข้าไปในโหวตตรงนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นการสะท้อนภาพของ การดำเนินนโยบาย ของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยที่อาจ จะดูมีความยากลำบากนะคะ เพราะฉะนั้นคนอาจจะมีความกังวลกับนโยบายทางด้านอื่นๆ คือถ้ามองแล้วเนี่ยไอตัวกฎหมาย Healthcare เนี่ยก็เป็นหนึ่งในกฎหมายชูโรงที่ทางตัวโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ย ใช้ค่อนข้างเยอะนะคะในช่วงหาเสียงนะคะ แล้วก็ ประเด็นอื่นๆตามมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปทางด้านภาษีนะคะ ตัว tax cut หรือว่าเรื่องของโครงการลงทุนขนาดใหญ่ที่มองเป็นทางบวกต่อตลาดหุ้นมาโดยตลอดเนี่ย ถ้ามันดำเนินการไปค่อนข้างยากแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการสะท้อนภาพว่า นโยบายที่ออกมาจากความคิดของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอาจจะต้องถูกกลั่นกรองอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของคอนเกรสที่ จะมีการอนุมัติตัวกฎหมายผ่านร่างกฎหมายออกมา ซึ่งก็จะทำได้ยากขึ้นนะคะ ตรงนั้นก็ถือว่ายังไม่สามารถคุมโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยยังไม่สามารถที่จะคุมเสียง ของริพับลิกันเนี่ยได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะคะ ตรงนั้นก็ถือว่าเป็นภาพที่ดู อาจจะดู มีความกังวลต่อการดำเนินมาตรการนะคะของโดนัลด์ทรัมป์ในอนาคตนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างจะกดดันต่อตัวการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง แล้วก็ในตลาดหุ้นสหรัฐที่ปรับตัวขึ้นมารอในช่วงก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะนะคะ ผลที่ได้มาเมื่อวันศุกร์เนี่ยส่งผลให้ตัวดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอ่อนค่าลงไปนะคะ ความผันผวนต่อจากนี้คิดว่าน่าจะมีมากขึ้นนะคะ แต่ในทางกลับกันเนี่ย ตัวสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยอย่างเช่นทองคำหรือว่าราคาน้ำมันที่ ดูจะเป็นผลบวกต่อการอ่อนค่าของดอลลาร์เนี่ยก็ได้รับอานิสงส์ตรงนั้นไปพอสมควรเหมือนกันนะคะ ตัวหุ้นพลังงานเนี่ยอาจจะได้รับอานิสงส์ในทางบวกจากราคาน้ำมันเพิ่มเติมนะคะ ในแง่ของ การประชุมเพื่อประเมินความร่วมมือในการลดกำลังการผลิตของกลุ่ม OPEC แล้วก็นอกกลุ่ม OPEC นะคะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าได้ข้อตกลงคือเห็นพ้องต้องกันนะคะว่าน่าจะมีการทบทวนเพื่อที่จะมีการลดกำลังการผลิตต่อเนื่องไปอีกสัก 6 เดือนนะคะ หลังจากที่ตกลงกันเมื่อปลายปีที่แล้วว่า จะลดกำลังการผลิตนะคะ แล้วก็ จนถึงกำหนดสิ้นสุดก็คือช่วงกลางปีนี้นะคะ ก็มีวี่แววว่าอาจจะมีการ extend ออกไปนะคะอีก 6 เดือนนะคะ ก็ถือว่าเห็นพ้องต้องกันว่าน่าจะมาทบทวนกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าส่งผลในเชิงบวกต่อ หุ้นพลังงานนะคะ จะตามราคาน้ำมันที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ตรงนั้นคงต้อง มองว่าน่าจะเป็นปัจจัยเข้ามาช่วยประคองการอ่อนตัวของตลาดได้มากกว่านะคะซึ่งในส่วนของระยะสั้นเองจริงๆต้องบอกว่าปัจจัยภายนอกถือว่าเป็นอะไรที่ยังมีความไม่แน่นอนอยู่เยอะแล้วคนมีความกังวลนะคะ ทั้งในเรื่องของสหรัฐที่กล่าวไปในช่วงต้นแล้วก็ในส่วนของ Brexit นะคะที่จะเริ่มต้นการเจรจากันนะคะเพราะว่าจะมีเรื่องของ ตัว trigger ตัว Section 50 ในช่วงวันที่ 29 มีนาคมนี้นะคะหลังจากนั้นก็คือเริ่มต้นกระบวนการในการเจรจาต่อรองนะคะซึ่งตรงนั้นก็ถือว่า ทุกคนอาจจะอยากจะจับตาดูนะคะว่า ขั้นตอนการเจรจาแล้วก็ผลของการเจรจาในเบื้องต้นเนี่ยรูปแบบของการเจรจา มันจะออกมาในโทนไหนนะคะว่าจะเป็นบวกหรือเป็นลบมากน้อยแค่ไหนต่อภาพเศรษฐกิจของทาง อังกฤษแล้วก็ในส่วนของสหภาพยุโรปนะคะเพราะว่าก็ยังมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองที่จะตามมาอีกค่อนข้างเยอะนะคะในปีนี้นะคะ ทั้งฝรั่งเศสเยอรมันแล้วก็อิตาลีนะคะเพราะฉะนั้นระยะสั้นตรงนี้เนี่ยเรามองว่าเซ็ตอาจจะได้รับ negative sentiment จากข้างนอกนะคะอย่างเช้าวันนี้เนี่ยน่าจะ ยังคงมี negative sentiment แต่สิ่งที่น่าจับตาก็คือว่า ตัวการดำเนินนโยบายของประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาหรือแม้แต่ความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นหลัง Brexit แล้วก็ในส่วนของสหภาพยุโรปเองเนี่ยสามารถที่จะมีการปรับตัวเนี่ยไปในทิศทางที่มีความชัดเจนมากขึ้นไปในทางใดทางหนึ่งมากน้อยแค่ไหนนะคะคืออย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นในส่วนของโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยถ้าสมมติเขาสามารถที่จะ ปรับภาพในเรื่องของความกังวลใจทำให้มันลดน้อยลงได้หลังจากที่เขา fail ในเรื่องของตัว healthcare ไปเนี่ยถ้าเขาปรับ ภาพตรงนี้ได้เร็วเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าที่จะมีผลกระทบต่อ Fund Flow แต่ถ้าใช้ระยะเวลาที่ยาวนานขึ้นแล้ว ความไม่มั่นใจมีมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ก็จะทำให้ Fund Flow ที่ไหลกลับเข้าไปสหรัฐในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะเปลี่ยนทิศไหลกลับเข้ามาในฝั่ง emerging market หรือว่าในภูมิภาคได้นะคะก็เพราะเริ่ม favor ในทางบวกต่อประเทศพัฒนาแล้วในปีนี้อาจจะเริ่มลดน้อยลงนะคะถ้ามีความไม่แน่นอนของการดำเนินนโยบายซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่น่าจับตาและน่าจะมีผลกระทบ ต่อ ตัว Fund Flow ในระยะต่อไปแล้วก็ต่อตลาดหุ้น ของภูมิภาคแล้วก็รวมถึงบ้านเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องจับตาดูประเด็นนี้ให้ใกล้ชิดมากขึ้นนะคะแต่ว่าในระยะสั้นๆอย่างนี้ถ้าเป็นภาพวิวของวันเนี่ยเราคิดว่าสิ่งที่จะได้เห็นแน่นอนคือความผันผวนค่อนข้างเยอะนะคะ negative sentiment อาจจะกดดันในช่วงแรกแต่เราก็ยังมีความคาดหวังว่า ในแง่ของหุ้นพลังงานที่ได้อานิสงส์ตรงนี้ ตัวปตท.ที่จะมี XD ปันผล10 บาทในช่วงวันที่ 29 ตรงนี้ก่อนถึงวันนั้นเนี่ยอาจจะยังคงมีแรงหนุนในการช่วยประคองการอ่อนตัวของตลาดอยู่ได้แล้วก็ค่อยไปลุ้นอีกทีหนึ่งในระยะต่อไปในเรื่องของทิศทางของ Fund Flow นะคะว่าจะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับ การแก้ไขภาพลักษณ์แล้วก็การดำเนินนโยบายของทางโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ในส่วนของ Brexit นะคะที่ต้องจับตามอง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมองกรอบการเคลื่อนไหวนะคะความผันผวนค่อนข้างเยอะนะคะแต่อาจจะยังไม่ได้ไปไกลเท่าไหร่รอความคืบหน้าของปัจจัยอยู่นะคะก็ 1,580 เป็นแนวต้านนะคะแล้วก็ 1,566 เป็นแนวรับค่ะ ในส่วนของหุ้นในพอร์ตระยะสั้นนะคะยังคงให้เก็งกำไรแบบขึ้นขายลงซื้อนะคะขึ้นไปก็ take profit ไปก่อนอย่างน้อยบางส่วนนะคะลงมาก็ค่อยรอรับนะคะอยู่ในกรอบอยู่นะคะหุ้น SCN RS Macro ยังคงถือสถานะต่อรวมไปถึง Short Sell ตัว LPN ด้วยนะคะ ตัวหุ้นติดชาร์ตนะคะ วันนี้ขอสู้ใหม่สำหรับตัวเซเป้นะคะเมื่อวานยังเมื่อวันศุกร์ยังไม่ได้ราคานะคะวันนี้ให้เข้าซื้อที่ 28.50 บาทรอทำกำไรที่ 30 บาทแล้วก็ตัดขาดทุนที่ 27.75 บาทนะคะสำหรับตัวเซเป้สู้ใหม่แต่สำหรับตัว LIT เนี่ยถูกตัดขาดทุนไปเมื่อวันศุกร์นะคะที่ 11 บาทนะคะส่วนตัวอื่นถือสถานะต่อนะคะไม่ว่าจะเป็นศุภาลัยนะคะ Asian Property นะคะ PSTC TACC KK นะคะวันนี้ให้ exit ออกที่ ATO นะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายสำหรับ Short Sell LPN ยังคงถือสถานะต่อค่ะ จบการรายงานลูกค้าตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ